สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ พบกันในคลิปนี้ พี่วัดศิวดลกำลังมา standby เตรียมขึ้นเวทีค่ะ อันนี้ ตอนนี้น้องฮักแพงเขาก็ standby เตรียมตัวสิขึ้นเวทีไหว้พระเรียบร้อยค่ะ พออาทิตย์ก็มาส่งพี่ปอมแปม ครูไก่แม่ตีม เบิ่งคนตัวน้อยเขายืนกอดกัน คนตัวลอยๆ คนตัวน้อยๆเขายืนกอดกันแม่แหม่มแล้วหนาว แม่แหม่มแล้วหนาว
แม่ มาเกิดอัสลาจากมือนะแก
ขอเสียงคนบ่มีผัวเลยเร็ว
เออไม่มาสั่นเราคุยเก่งอีนายมาเล่าเผื่ออะไรแม่นะลูก มาเล่าอัสลาจากมือแน่แต่บ้า
โอ้ยสั่น ฉันหนาว
สาธุหลายๆครับ ลำลำรวยๆด้วยกันเด้
เอาไปเอามาไปก็เริ่มเย็นแล้วล่ะเริ่มเย็นมือแล้วเริ่มมือสั่น
อพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งซ้ายเฮา อยู่ดีแม่ครับ
รู้ว่างมาก
รอส่งเด็กๆค่ะพี่น้องคลิปนี้
มาขึ้น
อะไรอีกเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวบุญหลายๆครับ
เหลือเพลงพี่วัด
ยืน
คนขึ้นมาแน่ไปลูก
ยืนมองกระทงเป็นอาย
คนขึ้นมาแน่แล้วล่ะบ่เย็นปานใด
ลูกน้องก็ผูกแขน
อันนี้ต่อไปคันมื้อใดหนาวๆเฮาใดเป่าเอาใดเป่าอยู่ในเต็นท์ไหว้พระแล้วแล้วกลับเข้าไปเอาใดเป่าซะก่อน เอาใดเป่าอุ่นเจ้าของอีกเลยจักเพลงหนึ่งจะพยายามออกมา แต่ว่าคันเป็นแบบนั้นร่างกายก็บ่ได้เตรียมความพร้อมได้มันบ่ได้ปรับ สภาพบ่ทัน
จะไม่ยิ้มหวาน
ได้อยู่ดอก เกินอยู่ในให้โดลิกเดี๋ยวค่อยออกไปผู้ปล่อยอย่าฟ้าวกดขึ้นแล้วค่ะวางสิให้นกเกินแล้วแล้วจะค่อยเอาขึ้น <laughs> หนาวๆวางสิ เอาอันนี้มาแกะเล็บกัน เอา
ดูไปเร็วหนู
เอา
นาตู้ไหม
เขาให้จับอบอุ่นร่างกายจะได้จะมาแกะเล็บกัน โอ้คนห้องมันมืออยู่มาสูกเนาะแม่แหม่มเนาะ จะได้ให้เขาให้จับมืออบอุ่นร่างกายจะได้จะมาแกะเล็บกัน เขารอขึ้นพร้อมพี่ฮักแพงนะบุตร
เสียงคนสิเลยส่งเสียงได้แล้ว ถึงเลขเด้อสามตัวเต็มๆรถงวดที่มาเนี่ย
ลูกนางเอกปอมสุชาดาค่ะ
เอาบุญน้ำกัน
เอาบุญน้ำกันครับหมอลำไม่ได้เก็บบัตร
เอาตัดออกแล้ว
เอาพระขออนุญาต
ไปตัวเฮาไปเหลือเพลงเดียว
ครับขออนุญาตนะครับแจ้ง
เอาตอนเพลงไอ้วัดบ่
ที่บนจอได้พี่น้อง
ไปต่อไปกับเพลงไอ้วัด
ใครพบเจอสองคนนี้นะครับน้องเด็ก น้องปั่น
เด็กน้อยหาย
แก
เอาพ่อแหลมจะเสร็จแล้วพ่อแหลม
พ่อแหลมน่าจะโอ๊ย
ตุ๊ดจีน
สิวัด
เทศกาลอย่างนี้
ตุ๊ดจีน ตุ๊ดจีนแม่
ตุ๊ดจีนตุ๊ดจีน
ตุ๊ดจีน มันว่าเป็นตุ๊ดจีนนะนี่มันตุ๊ดจีนคักๆมันว่าเป็นตุ๊ดจีนได้ลูกมันเป็นตุ๊ดจีน พี่ปอเคยเห็นชุดตุ๊ดจีนไหม ชุดที่เจใส่อ่ะ ชุดตุ๊ดจีนนะไม่ใช่ตุ๊ดจีนนะน่ะ ตุ๊ดจีนเบิดตัวอ๋อไม่ยังจังมั่งสูตรบัดนี้นั่นดังปุดบัดนึง ดังปุดบัดนึง
อีกหนึ่งวันแรกครับไฟสาวแพงครับเอามาแพงสิเป็นไห้ครับ
พระเอกน้อยเฮาหนาวบ่เนาะหน่อแห่งกำลังเป็นเบ้าขึ้นไหม
แล้วแต่ที่ว่าพระเอกหน่อย
พี่อา
พี่อาพี่อา
<laughs> มาสั่นสิพระเอกน้อยติมาสั่น
ถ้าพี่อาเดี๋ยวลูกกันเลยว่าพี่ อาทิตย์
<laughs> หย่อเป็นโอป้าเลยเนาะซื้อพี่อา
ถ้าได้สนุกบ่หนาวเนี่ย
เออซ้ำใดซ้ำหนึ่งบ่หนาวเนาะค่ะเขาเป็นผู้บ่าวซ้ำหน่อยเนาะ
แอน แต่ว่าบ่ค่อยอาบน้ำ
เว้ย เอาพออย่าว่าใส่ปอมแปม เพราะว่าบ่ค่อยอาบน้ำมาสั่น
พ่อ
พอ
พ่ออย่าว่าจังซั่น
นอนโต
หนูอาบน้ำมื้อละเที่ย
อันนี้เดี๋ยวพ่อแหลมมาแล้วปู่แหลมมาส่งหลาน เดี๋ยวปู่แหลมมาส่งหลาน เดี๋ยวล่ะปู่แหลมมาแล้วลูก
บ่ตะกร้าเว้ย
เที่ยงก่อนค่ะกระตาจ้าเดี๋ยวเอาน้ำให้เพิ่นจิบกัน
พอเสียแล้วลูก
จะได้ร่างกายได้เตรียมความพร้อม อันนี้เอาไว้
ตัวนี้มาเป็น
เอาใส่ติ๊บให้เต็มนะปูเด้อ
เอาว่าวันนี้ใส่ขึ้นพ่อพ่อแม่ตีนั่น
บอกกล้าใส่ว่าสันผู้เอ๋ว่าเดี๋ยวไม่ professional ว่าสันว่า
โอ้เอาอีหลานเอาก็ได้
เอาจิบน้ำลูกจิบจิบ จิบน้ำสัก คนชิงลูกเบิดบ่อยถ้าถอดสุด ปิดไม่ไปล่ะ
กินน้ำก่อน
น้ำบ่แซ่บเต
เสียงจังสิบ่แข็งมัน
น้ำบ่แซ่บเตน้อย
น้ำกุ้งย่างค่ะ
น้ำยังก่อน
น้ำกุ้งย่าง
น้ำกุ้งย่างอีกแล้ว
น้ำยังก่อน
น้ำกุ้งย่าง
มันเป็นกินกุ้งย่างไหมค่ะ
ย้ำนางกินน้ำอุ่นนางมักว่ามันกินคือกุ้งย่างน้ำกุ้งย่างนางว่า
ผู้จัดการตีนี่
เจ
รับบทผู้จัดการบ่เนี่ยพ่อ
จินตนาการล้ำเลิศอีหลีเด้
รับบทผู้จัดการบ่เนี่ยมื้อนี้
รับบท บริการบริการ
อ่าสามมือเป็นบริการแล้ว
เฮ้ยบริการเนี่ยน่ะ ลูกลูกลูก
โอ้ย เอาเก้าอี้มาให้
เอาเก้าอี้มาให้แต่ว่านั่งเปลี่ยนขึ้น โอ้ย
ก็เห็นเก้าอี้เสร็จแล้ว
มันอยู่ไกลตาโพดเลยบ่เห็น
อยู่ใกล้โพด
หุ่นเล่าโป่งลงแต่ว่าตัวน้อยอยู่แต่ว่า
แมน น้ำหนักลง2 โลขาเหลือเท่านี้ก้อยเลยนะ นี่คือกันนี่ซุ่มหุ่นคือกันนี่ นี่อีกผู้หนึ่งนี่ น้ำหนักลงจากโลนึงนี่คือแบบหลอดเลย
เป็นกำลังใจ
อันนี้น้ำหนักลง3 โลก็บ่เเห็นว่าลงเลยนี่
พูดหน่อยๆหนึ่งได้นี่
กับผู้น้อยๆแต่ว่าแม่นลง3 โลกับบ่คือลงเพราะว่าดากบ่ลงง่าย ดากลงยากขาลงยาก แม่นสิหนัก57ขาก็ใหญ่คือเก่าหนัก55ขาก็ใหญ่คือเก่า ไปจังไหนเนี่ยจ้าพามาส่งลูกจ้าบ่ให้นางฟอเต้นจ้า
เต้นแทนลูกแล้วค่ะบัดนี้
ตื่นเต้น แม่แม่ตื่นเต้น
เห็นลูกหนาวตื่นเต้นแทนลูกแล้วค่ะ
เห็นลูกหนาวเต้
เป็นยังไง นั่นเกิดที่เราเรียนเป็นยังไง
ตื่น
หนูเรื่องคนหนึ่งคันได้หนาวอะหนาวอีหลีคัน
แสดงว่าคิงคือแม่
พาออกแม่ค่ะบ่ได้ออกเองแม่นค่ะบ่ได้อยู่ไฟแม่ค่ะ
บ่ได้อยู่ไฟพาก่อน
แม่น แม่นหนาวนี่หนาวคักๆอีหลี
คันได้หนาวนี่หนาวกว่าบ้านก็เมียง
แม่นค่ะ คันได้ร้อนก็ร้อนอีหลีเด้อบัดเนี้ย
ถาดมันบ่ขึ้นมันบ่ขึ้นหม่องเนาะ
แม่นจ้ะ
พาแม่แหม่มมาส่งลูกสาวมื้อนี้บ่ให้นั่งเฝ้าเต็นท์มื้อนี้
ค่ะ
บ่มีหยังเสียดอกเพราะว่าเอาออกมาเบิดแล้ว
<laughs>
หนาวบ่ลูก บ่หนาวดอกแต่ว่าสะบั้น
เราเป็นศิลปิน
บ่หนาวปานใด
เราต้องมีความอดทน
หนาวบ่ลูก หนาวบ่ <laughs>
อดทนได้ไหม
อะไรนะ
ต้องได้
เออเราต้องโปร คอดิว
ถ้าจะไม่หนาวเลยไม่
โอ้ย พระเจ้าบอกว่า
แม่ไม่ใส่เสื้อ
แต่ปากสั่นนะคนนั้น
ถ้าจะฮะอะไรนะ
แต่ปากสั่นนะ
แม่คะแม่ยังไม่ใส่เสื้อในค่ะ
หูก็ตึง
ก็ไม่หนาวนะ
<laughs>
เราถ้าเกิดไต่สั้นแล้ว
เออเดี๋ยวไปซื้อ
เสื้อในก็ไม่รู้จักใส่งงมาก
ถอดออก ไม่ถอดออก ไม่ถอดออก
แม่ตัดเหรอตัดอีกแล้วเหรอวันนี้
ถอดอีกแล้ว
บอหมายถึงอีหอมไง
ถอดตลอด
คนกลางเต็นท์คนกลางเต็นท์อยากใส่ คนกลางเต็นท์เขาอยากใส่
ค่ะ
คนกลางเต็นท์ให้อันฮักแพง
เขาเลยบอกว่าไปถอดออก
ไปถอดออก
เออ
แสดงว่ากลางเต็นท์ปุ๊บหยิบลังออกมาแสดงว่าแอบลอกเลยนี่
แสดงว่าล่องทุกอย่าง
เบิ้งแล้วเออลอกทุกอย่าง
กระเทยเท่ากับ
ไม่
อยากให้กันเธอเห็นชุด
วันไหนไม่มีชุดแม่หอมพร้อมค่ะ
เออ
ชุดแม่หอมเยอะ
ชุดแม่หอมมัน
สีดำไหมสีดำพร้อมถุงมือแม่
ลาย
ชุดที่ป๊อปเท่านั้น
เปิดไฟยังเปิดไฟยัง
อ้าย สืบขี้มูกก่อน
เราใส่
หายใจเข้าลึกๆลูกหายใจเข้าลึกๆ
ไม่ค่ะ โนค่ะ สำหรับฉัน ถ้าเยอะ ได้แต่ชุดเราต้องซอฟ เข้าใจไหม
ต้องมีจุดขายเนาะต้องหายากไป
ถ้าชุดเยอะเราต้องซอฟ ถ้า ชุดเรียบๆเราเล่นได้ไม่ได้อัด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 
ถึงหนาวก็ไม่เป็นอุปสรรค
เขาเรียกว่า หมอลำห่อข้าว เข้าใจคำว่ามิสเอลแอนไหม เยอะไม่ใช่แปลว่าสวยนะเยอะแปลว่าลุก 10 ค่ะ
เอาลูกข่อยคือสัก ซีดขนก่อนร้องเพลงกลับมา เทคนิคไม่บ่ เอาเทคนิคไม่บ่ ซีดขนก่อนร้องเพลงเอา เทคนิคไม่เพิ่งค้นพบอีกแล้ว เป็นหมอลำมา10 กว่าปีก็หัวก็รู้ว่าต้องซีดขนก่อนร้อง มันคนหรือไก่ตี เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า ผู้ฝ่ายขออนุญาตไปเฮ็ดผมข้าวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิป กันต่อพบกันใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผู้ฝ่ายในเด้อค่ะ อาการแพงกันอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะ